เทวี กษัตรีหริภุญชัย บารมีของแม่เกรียงไกร ช่วยดลให้ลูกนี้ มีชัย ให้สิ่งชั่วร้าย ความทุกข์หม่นหมองหมดไป ศัตรูหมู่มารอย่าใกล้ ให้หนีไกล แพ้ ภัยตัวเอง
ยาสุจยมังคะเร อปราชิตาปัลลังเกสีเสปตวิโภคะเรอภิเส เกสะปะโพธานังอาคาปะโตปะโมทติสุนาคาตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสมโหโตจะสุเยตังพระมจาริสุปทาขินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาขินังปทาขินังมโน กรรมังปณิเทเตปทาขินังปทาขินานิกัตตวานลพันตานเนปทาขิเน ยันโต โพธิยา เลสกยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิจโยโหหิจยะสุจยมังคะเรอปราจิตปาลังเกสีเสปตวิโภคะเรอภิเสเกสะภะโพธานังอาคาปันโตปะโมทติสุนาคาตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุมโหโตจะสุเยตังพระมจาริสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินังมโนกรรมังปณิเตเตปทากินาปทา Padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ,
sukhaṇo
sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu, padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī
bhavantu te. สาธุ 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 อนุโมทามิ
เก่าได้กับมันหอมตัว